ครับมาครับพี่น้องเราสิพามาเฮ็ดคลองพริกเนาะครับเนาะนะครับเราก็หลังจากที่อ่ายกคูแล้วนะครับเนาะเราก็มาเคลียร์เคลียร์จั่งซี้ล่ะครับเคลียร์คลองให้มันดีดีเนาะครับเนาะ เพื่อเราจะได้ปูผ้าง่ายเนาะครับเนาะ ให้มันเป็นเรียบๆนะครับ นะครับคลองมันก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับคลองพริกนะครับ นี่ครับกำลังเคลียร์เลย อันตัวนี้เป็นที่เราเคลียร์แล้วเนาะครับเนาะเรามาปูผ้า ปูผ้าปกคูมันไว้เนาะครับ บ่ให้ฝนถูกนะครับ ฝนถูกมันจะแน่นนะครับ นี่ครับ เป็นไร่แรกครับไร่นี้ ปูแล้วนะครับเนาะ ยังอีกสองไร่ที่ปูบ่ทันแล้ว นี่ครับคลองมันก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับยังอีกไร่หนึ่งไร่นี้บ่ทันได้ไถเนาะครับเนาะ เหลือไร่ไร่สุดท้ายแล้วครับไร่ที่สามบ่ทันได้ไถ ก็ว่าจะไถกันมื้อนี้ล่ะครับ จ่ายขี้ไก่ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้มันแล้วพอดีก็ยกคูนะครับ อันนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดเรานะครับเนาะป่าข้าวโพดของเราเองนะครับ ครับกำลังงามๆครับบ่ทันถึงเดือนนะครับนี่ป่าข้าวโพด พื้นที่ปลูกก็ห้าไร่ครับนู้นเหลียวเห็นไกลๆพู้นครับเขียวๆไกลๆครับเป็นข้าวโพดสานเนาะครับเนาะปลูกในไร่นาติดกันกับบักพริกล่ะครับบักพริกอยู่ใต้ เป็นข้าวโพดอยู่เทิงนะครับ เนี่ยก็เป็นยกคูนะครับเนาะเป็นคูใหญ่ ปลูกสามแถวนะครับ คูหนึ่งสามแถวครับพอดีเรามาฆ่าหญ้าเนาะครับนี่หญ้าพวกเหลืองๆกำลังจะตายนะครับ เป็นยาฆ่าหญ้าในข้าวโพดนะครับ พอดีฉีดไปก็หลายมื้อแล้วครับ